งานที่ลาวมาถึงขนาดนี้แล้วหรอ ล่าสุดคือให้นักท่องเที่ยวชาวจีน เอาห่วงยางโยนคล้องคอสาวลาวหรือพนักงานเสิร์ฟ ที่โรงแรมดังในลาว พูดแล้วก็เจ็บใจแทนคนไทย คนไทยเกี่ยวอะไรด้วย เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง น้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าทุกคนทุกท่านค่ะมื้อนี้นะคะ น้องแพรวามีเรื่องราวที่เด็ดมากพี่น้องค่ะ ที่จะมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะว่า งานที่ลาวนี่โผดโพมโหฬารค่ะทุกคนค่ะ ล่าสุดค่ะ มีโรงแรมชื่อดังนะคะ อ่า ได้ให้พนักงานนะคะ ได้ให้พนักงานเนี่ย ออกมายืนเป็นแถวและกะให้ ชาว นักท่องเที่ยวชาวจีนนะ หรือว่าให้คนจีนเนี่ย เอาห่วงยางนี่มาโยนไปคล้องคอ สาว ลาวที่มายืนเป็นแถว มันถึงขนาดนี้กันละบอและคนลาวหลายๆคนนะคอมเมนต์ว่ามันโพดแล้วเด้อศักดิ์ศรีของคนลาวไปไสเบิด ข่อยก็เคยเฮ็ดงานอยู่ลาวคือกัน แต่บ่ถึงขนาดนี้นะคะ พี่น้อง และบางคนบอกว่าถ้าคนไทยมาเฮ็ดแบบนี้กับคนลาวลองเบิ่งสิบ่เป็นเรื่องใหญ่สิบ่ประจานสิบ่เว้าให้คนไทยบ่ว่าบ่ให้เกียรติคนลาวจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ที่คนจีนเฮ็ดกับคนลาวคือบ่เห็นจะใส่ใจคือบ่เห็นจะสนใจคือปล่อยปละละเลยนะคะ พี่น้องบางคอมเมนต์เนาะอย่างเช่นเราจะเห็นหลายๆคนนะคะว่าคนลาวเนี่ยแม่หญิงลาวเนี่ย คนจีนไปเอา ไปรับมาเฮ็ดงานนำบางคนกะ คนลาวด้วยกันออกมาอ่าตอบโต้มาว่าให้ก็ว่าอิจฉาก็ว่าอ่า สิเป็นหยังโตของเขาเอง และบัดที่ คนไทยทั้งที่เว้ากันรู้เรื่องพอเข้าไปแบบนี้ก็หาว่าคนไทยตั๋วสาวลาวจั่งจั่งซี้ หลอกสาวลาว และที่กับคนจีนเฮ็ดแบบนี้คือบ่เว้าอิหยังกันสักคำเอาจริงๆนะทุกคนบอกเลยว่าคิดมาแล้วก็เจ็บใจ เจ็บใจนะ ในฐานะที่แพรวาก็เป็นคนลาวนะ บางคนนี่บอกว่าเขาใจเขาข้างคนไทยบ่ได้เข้าข้างพี่น้องค่ะ แต่สิ่งที่เห็นนะมันฟ้อง เอะอะอิหยังเนี่ยคนไทยเนี่ยเว้าภาษาไทยอยู่ลาวนี่ก็หาว่าลืมชาติลืมกำพืดอ่ะ เอิ้นอา เอิ้นกะซามเป็นกะละมังก็ว่าลืม เอิ้นบ่วงอ่ะเป็นช้อนก็ว่าลืมกำพืดอ่ะ เอิ้นอ่าไร้เม็ด ก็ว่า ลืมกำพืดเขียนภาษาไทยก็หาว่าลืมชาติเว้าไทยก็หาว่าขายชาติ เอะอะหยังก็คือบ่ดีสักอย่างและ คนที่เขาได้ดิบได้ดี คนทุกข์คนยากอะ เขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเขาได้ดิบได้ดีก็ญ้อนอยู่ไทย และมาเว้าให้ไทยเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องคะโกรธ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวพี่น้องคะ ได้เบิ่งได้เห็นกันไปแล้วเนาะแพรวากะสิอ่านคอมเมนต์ให้ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะคะว่าคนลาวหลายๆคนเนี่ยคือบอกเลยนะคะเรื่องเนี้ยเป็นกระแสที่ดังมากในโซเชียลนะ และบางคนกะคอมเมนต์ว่ามีคอมเมนต์ตั้ง ห้าพัน กว่าคนนะทุกคนและหลายคนบอกว่า คอมเมนต์ท่านนี้แพรวาชอบมากเลยเขาบอกว่าข่อยกะเคยไปเฮ็ดงาน อ่าอยู่ ในร้านอาหารหรือว่าอยู่โรงแรมดัง ของลาวอันคนลาวเป็นพนักงานกะ บ่ให้เกียรติตัวเอง เอาแท้เอาว่าบ่แม่นว่าบ่เคยเฮ็ดเวียกอ่า บ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นเด็กเสิร์ฟ ตอนที่ข้อยไปหาเงินไปเฮ็ดงานเป็นเด็กเสิร์ฟตอนนั้นเดือนละ เจ็ดแสน กีบแถมเฮ็ดมาแล้ว สามสี่ ปีแม่นอยู่ว่าเจ้าของร้านอยากให้พนักงานน่ะเฮ็ดหยัง เฮาก็จะเฮ็ดคือเพิ่นบอกเลยบ่เฮาก็ต้องเลือกที่จะเฮ็ดนะคะพี่น้องมันบ่งบอกถึงความบ่มีเกียรติและบ่มีศักดิ์ศรีของเฮา อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนมันเราเป็นพนักงานเสริมอ่ะมันไม่มีความเป็นศักดิ์ศรีเลยบอกของอ่าผู้หญิง นะทุกคนก็เป็นได้แค่ของหลินของไผถ้าเจ้าอ่าของไล่ออกหานใหม่ก็ต้อนรับเสมอบ่อนเฮ็ดเวียกบ่มีแต่บ่อนเดียวถ้าเจ้ามีสติปัญญาคิดได้นะทุกคนอันนี้ก็คือ เว้าถึงพนักงานนะ เฮาก็บ่เข้าใจต้นปลายสาเหตุนะทุกคนเขาอาจจะคิดว่าเออเป็นครั้งแรกเนาะอาจจะคิดว่ามันมันจะบ่บ่ขนาดนี้แต่สิ่งที่เฮาเห็นในคลิปนะทุกคนคือบอกเลยว่ามันรุนแรงแล้วทุกคนเชื่อไหมคะห่วงยางอ่ะเนี่ยเนี่ยข้างหลังแพรวาเนี่ย ห่วงยางคือฮูลาฮูปอ่ะมันเจ็บมากเลยนะแล้วโยนอ่ะโยนคล้องคออ่ะบางคนบอกว่า เอามาของคออ่ะคนอ่ะปันคล้องคอสัตว์ทุกคนคะสัตว์คือแนวใดหลายๆคอมเมนต์เลยแพรวาตามอ่านไม่หมดอ่ะเขาบอกว่าอ่ะคอมเมนต์นะคะบอกว่าเฮ็ดปานของหลินของเขาเลยเนาะยุคนี้สมัยนี้นะคะอำนาจเงินหยวนแท้ๆนะคะทุกคน แล้วคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าปานของข้อสัตว์หรือว่าของข้อเป็ดอยู่ในงานถาดหลวงเลยเนาะอ่ะบางคนนะคะ ถ้าโยนไปถืกตาตาบอดแน่นอนเฮ็ดเหมือนคนลาวบ่มีคุณค่าหยังเลยคือวัตถุสิ่งของนะคะทุกคนเนาะคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าอำนาจเงินเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยบ่อำนาจเงินหยวนซั่นบ่นะทุกหลายๆคนนะที่แพรวาตามอ่านเหมือนกับว่าเป็ดกาบกาบนะทุกคนก็เหมือนที่คนลาวเฮาได้ไปเที่ยวนะก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็จะมีกิจกรรมนะพี่น้องเอาห่วงยางอะเล็กๆอะไปคล้องคอเป็ดนะทุกคนผู้ใดที่คล้องได้ก็ได้เป็ดไปอ่ะก็คือใส่ถุงยางให้กลับบ้านไปอิหยังประมาณแต่อันนี้คนนะทุกคนบอกเลยว่าเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปพี่น้องคะอยู่ลาวก็มีกฎหมายพี่น้องคะและออกมาแบบเนี้ยมันถูกต้องบ่มันถูกต้องบ่ทุกคนมันเกินคำว่ามนุษย์อ่ะสิทธิของมนุษย์อ่ะมันเหมือนทารุณคนอ่ะยิ่งกว่าทารุณสัตว์เอาว่าง่ายๆซะโอ้ยแพรว่ากับบจักลายสิว่านะคะและคอมเมนต์ท่านนี้นะทุกคนคือแพรวาชอบมากเลยแล้วเป็นคอมเมนต์ที่ถูกใจแพรวามากนะคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่ามาทำงานอ่ะอยู่ไทยเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเกือบจะสองหมื่นยังมีเกียรติยังมีความเป็นมนุษย์อย่างน้อยเฒ่าแก่อายุน้อยกว่าเขาก็เห็นเฮายังเป็นอ่าแม่หญิงหรือยังเป็นคนอยู่ไหว้สวัสดีกล่าวคำว่าสวัสดีทักทายเป็นอ่าอันดีงามต่อคนทั้งหลายทั้งปวงนะทุกคนก็คือเห็นไหมขนาดเรามาทำงานที่ไทยเขาไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะต่อให้เราจะเป็นเด็กเขาก็ยังพูดจาเพราะกับเรายกมือไหว้เวลาที่เรากล่าวคำสวัสดีคำนี้คือแพรวาชอบมากเลยทุกคนค่ะบางคนบอกว่าแพรวาเธออวยเกินไปไม่ได้อวยค่ะไม่ได้อวยเลยแพรวาไม่ได้อวยแพรวาบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจที่สุดแล้วเท่าที่เคยเจอนะพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้ทุกคนคือมันเจ็บใจนะมันเจ็บใจมากเลยมันสงสารคนลาวด้วยกันอะทำไมมันทำเหมือนเราไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรอแพรวาก็ไม่รู้นะว่าบางคนบอกว่าอ่าเลยระยะเวลาที่มาทำงานในไทยเนี่ยยี่สิบกว่าปีแพรวายังไม่เคยได้รับคำว่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีจากใครเลยนะเอาจริงๆเลยเพราะว่าเรายึดมั่นเชื่อมั่นในคุณงามความดีในเกียรติในศักดิ์ศรีของเราไงว่าเราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเราก็พยายามอย่าให้คนอื่นมาทำให้เราไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีทุกคนค่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยเนาะแล้วคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าอ่ะถูกต้องแล้วนะคะการที่เฮามาเฮ็ดงานอยู่ในไทยอ่ะเป็นสิ่งที่เฮาดีหลายอายเว้าถูกนะคะถูกต้องอายเว้าถูกคนไทยเขาให้เกียรติถึงเฮาสิอายุน้อยกว่าหรืออายุหลายกว่า เขากะยกมือไหว้ ข้อยเองกะเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคือกัน ซึ่ง อ่า จุดพนักงานรับกันเองเวลาเข้าออกเขากะยกมือไหว้สบายดีสวัสดีทุกครั้ง อย่าว่าแต่พนักงานเลย ทุกคนค่ะ ขนาดแพรวาเนี่ยเป็นแม่บ้านเนี่ย เข้าไปทำงานตอนเช้าเนี่ยเวลาเจอเจ้านายก็สวัสดีแล้วเจ้านายสวัสดีแพรวาทุกครั้ง ทั้งที่ถ้านายถ้าเป็นนายผู้หญิงนะ นายผู้หญิงอายุหกสิบอะทุกคน อายุหกสิบแล้วจะหกสิบแล้วยังยกมือไหว้เราทุกวันทุกเช้าทุกเย็นเราสวัสดีก็สวัสดีเรา ขอบคุณเราแพรวายืนล้างถ้วยล้างชามเนี่ย จะใช้แพรวาเนี่ย ขอโทษนะรบกวนหน่อยจ้า เอาอ่าช่วยเอานี้เอาอันนั้นมาให้พี่หน่อยเออไม่ได้เรียกว่าพี่เอามาให้ อ่า แพรวาจะใช้นามคำว่า เป็นคุณย่าเนาะ เขาก็จะบอกว่าเอามาให้คุณย่าหน่อย เห็นไหมคะคือจะใช้นามตัวเองว่าคือเจ้านายของแพรวาจะใช้นามตัวเองว่าเป็น คุณย่าแพรวาก็จะพยายามเรียกคุณย่าหรือไม่อย่างนั้นก็เรียกคุณ นะทุกคนแต่ไม่ค่อยเนาะเห็นไหมคะความให้เกียรติมันซึ่งมันแตกต่างกันมากอันนี้อะไรอ่ะ มันเงินเดือนขนาดไหนแพรวาอยากจะรู้จังเลยนะจริงๆ เงินเดือนนะ หมื่นกว่าบาทหมื่นห้า คิดเฉลี่ยเป็นเงินกีบนะ เกือบจะเก้าล้านอะเก้าล้านกว่าทุกคนคิดดู ยังไม่ ได้รับการกระทำแบบนี้เลยถามว่ามีเพื่อนไหมหลายๆคนเคยทำงานร้านอาหารไหมเยอะแยะค่ะทุกคนยังไม่เคยมีแล้วในไทยเขาก็ไม่ทำแบบนี้กัน ทุกคนค่ะ มันไม่ให้เกียรติมนุษย์ยุคนี้สมัยนี้แล้วยุคใหม่สมัยใหม่แล้วทุกคนมันเลยคำว่าใช้แรงงานทาสแล้วอะเอาจริงๆนะ ถ้าใครที่รับฟังคลิปนี้แล้วคิดว่าแพรวาพูดแรงเกินไปแพรวาก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยนะทุกคนบางครั้งอะ ในการที่เราเป็นผู้หญิงเนาะ เห็นผู้หญิงด้วยกันอะ มันก็เป็นเดือดเป็นร้อนนะ จริงๆทุกคนแล้วแพรวาก็คิดว่าหลายๆครั้งที่ เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือไม่รู้จะพูดยังไงอะเอาจริงๆถ้าปล่อยให้เป็นตามยถากรรมเราก็คิดว่าเออต้องไปตามนั้นแหละเนาะทุกคนค่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พี่นี้แพรว่าก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อสาผิดพลาดประการใดโดยกายโดยวาจาโดยใจนะคะคำพูดคำจาไหนที่ไม่เพราะไม่สนอหูไม่สมควรพูดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังไม่ว่าจะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ